เช็ดขี้เช็ดขี้
ได้ข่าวไม่มีใครอยากกินนะ
อัด
น้อยอัดอยู่คนเดียว
ไปนู่นใครบอกนครปฐม ร้อน
ร้อนใช่ไหม
ร้อน
ท่าเยอะจริง
ถามว่าถ่ายไหม
พี่ตีไปกับหนูได้หรอ
ไม่คิดถึงเฉินไหมอ่ะ
มาก
ไม่เอาเฉินมา
เนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
แล้วเสร็จยังไปกัน
ไม่พี่สีถามไว้
ถามไว้ว่าเน็ตไลน์มาบอกว่าเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย เป็นโรคจิตพอตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งแล้วต้องเปิดมาดู
มีวี่เดียวยัง
ถ้างั้นก็โรคจิตทั้งวันแหลมตึงทั้งวัน
ลุกพูดเยอะพูดมาก
ได้คุยกับเขาบ้างปะ
เต็มหมดเลย
แล้วไบร์ทได้คุยกับเขาบ้างปะ
ไม่
แทบจะไม่อ่านด้วยซ้ำ
คุยไม่ทันเขาไง
ทันเขา เออพี่ส่องไปอย่างเดียวตอนพี่พี่ถ่ายไม่ทำมา ตอนนี้พี่เป็นคนดีไปให้เขาอย่างเดียว
ดีแล้ว
ดีแล้วเสียไป
แล้วมันก็เหมือนเราถ่ายนะ
เออ
แอบเลย
ขายดียังเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็โดนไอติมไปสอง
เหลือแต่ไอ
เออไอติมอร่อยปะ
ไอกับสเลส
ไอติมอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยดิหลาย
โดนมาเลยสองแท่ง
มื้อแล้ว
ทุเรียนอะ
ว่าดูดสุดซอยเลย
ทุเรียนเหรอวันนี้ได้กินเหรอ
วันวันไหนซื้อไว้ห้าแท่งไปก็ซ้อมก็อดกินไป
เออนั่นแหละ
แล้วใบไม่สงสารพี่เก๋วันหนึ่งพี่เสซื้อมาห้ากินเข้าไปสี่ห้าอันใบไม่ได้กิน
แล้วพี่เอากินไม่ได้ด้วยตอนนั้น
แล้วต้องนั่งกินเองคนเดียวอ่ะ
ไปซ้อมไง
เออ แล้วพี่เก๋ก็เลยต้องมานั่งกินเดี๋ยวละลาย
คนอื่นกินไม่ได้ไม่สบาย
ไอติมเหรอ
เออไปอ่ะไปซ้อม
ไอติมทุเรียนเนี่ยโอ้ยใส่เลย
คิดดู
แล้วมันไม่ละลายเหรอ
ก็น่ามันจะละลายพี่เก๋ถึงได้กินหมด
มันละลาย ไง
ห้าอันก็ต้องกินให้หมดห้าอันอ่ะ
เสียดายตังค์
ไม่ไม่ว่างกินไง
ทำไมวันนี้มีสอง
หมด เขามีทั้ง
ก็มีแค่สองงานคนอื่นอดไง
อั อดหมดเลยเนี่ยเขารอกินอยู่หลายคน
เออ
คนไหนซื้อเยอะไปก็ซ้อม
คนไม่กลับบ้านนะเนี่ย
อ่ะงั้นกลับบ้าน
รถติดเดียว
เอาปิดพอละเมื่อย
ความอดทนมีแค่นี้เหรอ
พี่อดทนทั้งชีวิตเลย
ทำเพื่อไปแค่นี้ไม่ได้เหรอ
ตี
เห็นใช่ไหม โอ้
โอ้โห เดี๋ยวกูก็เลยมาปวดขาไปที่เลยดี
แค่ใส่แมส
ขอไปแบลรูปเดี๋ยวเพิ่งนะ
I can match your style
โอ้เจ็บจมูก
เป็นไรอ่ะ
เราจะได้ไหมเนี่ย
อ๋อจมูกที่ไปทำมามันเริ่ม
มันเริ่มละลายแล้ว
ร้อนอ่ะ
เจ็บทำไมวะ
เป็นสิวข้างใน
มันมีสิว
สิว
เปล่า
ข้างในเปล่า
ขึ้นเปล่าสิวมันอักเสบ
สิวข้างในอ่ะ
มันเจ็บแบบสิวอะแต่มันไม่มีสิวอะ
อะเด็ก มันยังไม่ขึ้น
มีมันมีเม็ดสิว
มียังไม่
หัว
ข้างในได้ไง
ขึ้น
นี้แหละเมนใกล้มา
ไม่จะมา
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มัน
อย่าไปทำมันสิ
มันจะมีแบบข้างในอ่ะ
อย่าไปจับมันสิ
เดี๋ยวมัน
พีเคเหรอ
เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
เป็นสิวไงข้างในอ่ะ
เออ มันสิวที่อยู่ข้างในไงมัน มันเลยเจ็บไงมันด่าแบบ
อย่าไปจับมันถ้ายิ่งจับมันยิ่งสกปรก
เจ็บก่อนเดี๋ยวมันก็จะนี่
เมนจะมาแล้วก็อย่างนี้แหละ
อืม
เอามันจะมา
แล้วให้กินยาภูมิกันไว้
บอกบอกใบไม่วันสุดแดนบวชนะเว้ย
ให้กินยาภูมิกันไว้
วันอาทิตย์จะอาร์เซนอลจะเป็นไงวะน่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจมูกแดงกันดูนะ
ขนลุกนึกแล้วขนลุก
ปืนใหญ่นะ
ปืนใหญ่
เก็บเก็บเสื้อเก็บเสื้อ
ถ้าแพ้นี่ จบเลย
อ่า
แพ้ก็แพ้ไป
หมอยหมอย
แพ้ก็แพ้
ชื่อหมอยนี่มวยได้แล้วล่ะ
ไปอย่าไปเชียร์ไอ้นะจบ
ไปดูเฉยๆไม่ต้องเชียร์
ดูดูเฉย
เมื่อคืนเป็นเทพเหรอทำไมเหินฟ้าเรียกเทพอ่ะ
ยิงเยอะไปหน่อย
ๆ
ยิงเยอะแต่เข้ากี่ลูก
เหินฟ้าว่าเล่นเก่งนี่
ไม่แต่ยิง
ไปอยู่ทีมทีมเดียวกับใครบ้าง
แต่ว่าเขาบอกว่าบุ๊กเล่นเก่งกว่า
เออกระบุ๊ก
ใช่
เฮ้ยเล่นกับกระบุ๊กไปชอบมากเลยอ่ะ มันเหมือนแบบพอพี่น้องกันแล้วมันแบบ
เข้าขากันใช่ไหม
เข้าขากัน
เข้าขาเออ
ความสูงความสูงอะไรก็ไล่เลี่ยกันไง
เอ้าเกี่ยวไหม
ไม่น่าเชื่อ
พี่น้อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะว่าผมน้องอ่ะ
ทำไมมันเกี่ยวอ่ะไปไม่น่าเชื่อเลย จริงไงเกี่ยวจริงแหละ
เกี่ยว
ก็ความเป็นพี่น้องไงสายเลือด
เกี่ยว
อ่า
มันแบบว่า
ไม่เขารู้ทางไงเขาเรียกว่ารู้ทาง
มันรู้การเคลื่อนไหวอ่ะไอ้อะ
ใช่
มองตาก็รู้ใจอ่ะ
เหมือนแบบฟานเปอร์ซี่กับลูนี่
ไอ้ยา สงสัยจะเป็นรูนี่
ไม่ค่อยเลย
เข้าขาเข้าขา
กระเป๋าพี่ด้วย เก็บเลยเก็บเลย กระเป๋า
อยากจะว่า
ทีมไบร์ทมีใครบ้างอะ
มาไปหาเนื้อ
อะไรนะ
ทีมไบร์ทมีใครบ้างเมื่อวาน
เมื่อวานนะไอเจเพื่อนไบร์ท
อ่า
ไบร์ทกบุ๊ก
อ่า
เหินฟ้า บอส แล้วก็ญาติไปคนหนึ่ง
อ๋อ
นี่ขนไปเยอะนะเนี่ยญาติ
ญาติ
เอาญาติไปดิ
ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้อง
ถ้าไม่บิวนี่ไม่ครบสักทีคน
ใช่
เชื่อว่าถ้าไปไม่ถ้าไปไม่นัดเองอ่ะไม่มีใครได้เตะสักคนหนึ่ง
มา
เขาเขารอคิวซุปเปอร์สตาร์
เอาเราสมมติตา
ผู้จัดการทีม
อันนี้ มอยเหรอ มวย
มันไปนัดเต็มออฟเท่าไหร่
มันก็จะมีแต่ อ่าพอสมมุติวันนี้นะ
เออ
พี่เบนก็จะไลน์มาเตะบอลกันไหมครับ เตะเตะเตะสามคนเงียบ
เออ
สามคนเตะเตะเตะแล้วก็จบไม่มีเตะไม่ได้
ไม่ครบทีด้วย
วันไหนไปวอนจริงๆก็
เออ
เตะบอลไหมครับ เตะเตะเตะ
เออ
ดูดูเรตติ้งก่อน
เออ
สี่คน พอได้พอได้เช็คตารางงาน โทรเรียงตัวเลย
นานๆว่างที
โทรมาเลยสิบคนโทรเลย ว่างไหมครับแม่เย่
ใจปั้มนะเนี่ยโทรหาเลยเนี่ย
เสียตังค์เท่าไหร่
ฮะ
เออใจปั้มอะ
ว่า
โทรไลน์
จองเองด้วยสนาม
โอ๊ยเป็นบ้านปาดนี่
มา
เสียค่าจองไอ้เสียค่าเตะปะ
เสียเงินไหม
เดี๋ยวดิ
จ่ายเองได้ป่ะใบแล้วใบจ่ายเองป่ะ
ก็ราวๆสามพันกว่าบาท
ฮะ
โอ
สองชั่วโมง
จริงเหร้อ
กี่ชั่วโมงอะไบร์ท
สอง
แพงเหมือนกันเนาะ
แพงเหมือนกันเนาะ
เท่าไหร่นะ
มันแพงสนามนี้รู้ทำไมแต่ไปชอบ
มัน
สามพันกว่าบาทสอง
มันดูดีไงมันดีอ่ะ
ไปจ่ายเองป่ะ
เออมันดูแบบดีอ่ะ
หารกันสิ
ใช่
ซ้อมวันแรก
ระดับเสียแล้วจ่ายเองได้
แล้วตกลงกระเทยน้อยได้ไปหาไหม กระเทยน้อยเมื่อวานนี้